อะไรนะ
เนี่ยเทสโต้คัลเลอร์แม็ก
เทสโต้คัลเลอร์แม็ก มันก็อร่อย อืม อร่อยดีนะ ซื้อมาให้ลูกกินบ้างมั้ง
โนโดโน
เฮ้ย กินเข้าไปได้ไงเนี่ย
พ่อโวยวายไปได้เนี่ยเทสโต้คัลเลอร์แม็กอร่อยลิ้นเปลี่ยนสีได้อ่ะดูซะ ดูนี่ โนโดโน